สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ สิบสองเทล และไอ้นี่มันเกี่ยวอะไรด้วย ไอ้ลิงตัวนี้มันเกี่ยวอะไรด้วย
สู้สู้อย่ายอมแพ้นะ
มันบอกว่าให้ลุมเติ้ล
ฉันจะเอาใจช่วย
What the fuck
แปลว่าอะไรหรอ
แปลว่าตู้
มันบอกให้ลุมเติ้ลอ่ะเราก็ต้องลุมแล้วกัน
ใคร ใคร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 
เดี๋ยวเราจะฆ่าทีเดียวให้หมดเลยลิงไฟเติ้ลโอ้ยชุดดีด้วยมั้ง
เฮ้ย เดี๋ยวนะ สิงโตเราหายไปไหนวะ
พ่อเติ้ลเอาไปกินแล้ว
เฮ้ย ลิงไฟเหรอ
เออ
เรียกผิดแล้วล่ะ
แฟนเติ้ล
ออกมา
เติ้ลอ่ะเอาปุยอีกละลุมเติ้ลก่อน
ผิดแล้ว
ออกมากาดีน่า
เรียกผิดแล้ว
โจมตี
ไฟ
ราวรบ
ไฟไม่ด้วย อ๋อจังครับ
โดนแลมเมอร์
จับไม่ยั้งครับ ไอ้นี่ก็จัง นายก็มานะ
เติ้ลตาย
เจ็บจังเลย
เอาเอาเลยแพท
ร้อยครับ อันตีแพทโดนด้วยฟาดเข้าไปหลับแพท
เอา เราต้องหาโอกาสเลย
โจมตี
นี่มันเขาเรียกว่า เขาตะลุมกันอยู่นายมายุ่ง
assassin assassin ที่เลว assassin ที่เลว
มาก เร็วจริงๆจนไม่มี skill ที่จะใช้แล้วเนี่ย
เอาเติ้ลไป ไป
ตายครับ
ออกมากาดีน่า
โอ้โกเลมมาอีกแล้ว
โจมตี
โกเลมมาให้เราเอาเอสพีเหรอ
ไฟบอล
เออ เติ้ลไม่กล้าเหรอ เราดูดเลือดเติ้ลดีกว่า
ราวรบ โดนแลมเมอร์ตายแล้วเรา
อือ โอ้โหไม่ตาย
เติ้ลอะตาย มา สี่ทับแปดอีกรอบเถอะ
เรานี้
เราไม่เอาแมวมาละ
เราจะสี่ต่อแปดแค่สองรอบนะครับ
เราไม่อยากเป็น assassin เราจะเป็น
ตอนนี้ ผมเปลี่ยนตัวแล้วนะครับ
มือธนู มือธนู
นี่ผมเล่นกาแล้ว
เฮ้ยอย่าเลยเติ้ลไม่รอดหรอก
รู้ไม่รอดแค่โชว์แค่โชว์ว่าเราเปลี่ยนจากด้ากลายเป็นกาแล้ว
สวัสดี พอมีเวลาช่วยงานที่
เออ
จะมีใครดูคลิปนี้หรือเปล่าถึงเข้ามาโชว์หรอ
กิลบ้างไหม
เคยดูครับ สองพันสิบสาม Happy New Year แย่แล้ว แย่แล้ว แย่แล้วสิ
รอดได้เลยแพท
ปล่อยงานเอกสารให้ฉันเอง ขอให้สนุกนะ
เชื่อดิเขาลืมผมก่อน
ว่าแพทถือว่า ขอนิกได้ไหมโชว์อะเติ้ล
อู้ <coughs> กรุณาไมค์นายน่าจะปรับให้มันดังกว่านี้หน่อยนะ
เดี๋ยวผมต้องไปบัก
ไหนวะ เออเอ้ยไอ้ข้างขวานาย ตรงนี้แพทเอานายก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว
เรายัง
ไอ้แพทมันตามมาข้างหลังยานะแพท แพทนั่นว่าแล้วได้รู้เลยเดี๋ยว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 
แพทไปก่อน
อยู่นิ่งๆตรงนั้นไปก่อนเลย เอ้ยเอ้ย เกะมงพิสดารเฮ้ยหลบเข้าหลังซะ เฮ้ยวิ่งออกมา
โอ้คนจะไอ้นั่นเอ้า
<laughs>
ลุมเติ้ลทุกตาเลยนะแพท
โอ้ บอกแล้วครับได้แค่แค่สองตาเองนะ วันนี้เอาเราแค่สองตา ฆ่าใครก็ได้ครับโกเลมอนุญาต
เอ้า
อนุญาต เอาอย่าเพิ่งเอาแพทนอนเดี๋ยวผมเก็บแพทไปที่หลังอะ เอาไว้นู่นก่อน
เอ้า ทำอะไรยังเนี่ย เติ้ลจะเอาเราก่อนใช่ไหม
ใช่
เราจะเอาเติ้ลก่อนเลย
นายลาโลก
โหคนจะ
ต่อมาตายแพท โอ้โหฟาดกระเป๋า
เติ้ลแพ้เราเติ้ลโคตรโง่เลยค่ะเรา บอกว่าเราจะไม่ฆ่าใครเติ้ลนี่ก็มาก่อน
ยังหลบได้มันอยู่ไหน
แพ้เราเติ้ล
โกเลมตามมันไป ตามมันไปตามมันไป ให้มันหนีรอดตามมันไป
เติ้ลเลือดเหลือร้อย เติ้ลโดนแน่ ไม่น่าเอากามาเลย
โอ้โหหลับ จะทับแล้ว
รอบเพอ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็
รอบอีกรอบ
ถึงจะเล็กน้อยเราก็ต้องขอ
รอบเฮ้ยอีกรอบ
อะไร
รอบ
อีกรอบรอบสุดท้ายนะ เพราะมีแต่ พี วี พี ผู้ผู้ชมเขาเบื่อแล้วเนี่ย
เหรอ
เออ
เราเอากามาเราจะไปไล่ฆ่าเติ้ลเลย
เดี๋ยว
แพท
เดี๋ยวผมหาสิงโตผมก่อนสิงโตไม่หายไปไหนเดี๋ยว
ไป เราขี่ละ
เอาสิงโตไม่ได้อยู่กับตัวเนี้ย
เร็วดิเติ้ล
อยู่กับตุ่นเหรอ ตอนนี้สิงโตอยู่กับตุ่นนะครับโอเค
เร็วดิ
ไว้วางใจละ
แพท
อ้าวมาพอดี
ลุมเติ้ลนะ
ช่วงนี้งานที่คิวเยอะเลยล่ะ
น่ะแม่งอย่าลุมผมก่อนรอบสุดท้ายแล้วนะครับถ้าเกิดผมตายไวก็คือจบคลิปไป
ลุมอ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้เราบอกว่าเราจะไม่ฆ่าใครเติ้ลก็โอ้โห
เออแล้วตอนนี้จะนะเราจะไม่ฆ่านายแล้วเราจะเล็งแพทก่อนเมื่อกี้มึงฆ่าแล้ว
ไม่ได้อ่ะ
ปล่อยงานเอกสารให้ฉันเอง
เมื่อกี้เรา
ขอให้สนุกนะ
จะบักขึ้นไปอยู่บนเต็นท์อ่ะเติ้ล
นายก็ยิงทุกคนหมดอะดิ ชิมิชิมิ
เอาแต่เติ้ล มันขึ้นเนี่ยเราเราก็ไม่ได้ยิงเติ้ล
เดี๋ยวดูคอมเมนต์มันก็ต้องมีบอกว่าโหยังไงนายก็ต้องยิงฆ่าฆ่าแน่นอน
โดนแน่ ไม่เคยไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนอย่างนั้น
มั่นใจเดี๋ยวนายก็ต้องฆ่าเพราะว่าอะไรวะไม่งั้นมันก็ไม่มีคนชนะ
เอามากัน
มีว่ะ
ใครวะ
เฮ้ยอย่าดิเติ้ลไหนบอกไม่ยิงเรา
ก็ไม่ยิงไง แต่เอาโกเลมตี เฮ้ยโกเลม โกเลมมันเลงใครอ่ะไอ้นายเราอย่าอย่าให้อย่าโอ้ไม่งั้นเราก็เลงนายอ่ะ
เล็งเรา เอาก็โกเลมเติ้ลเล็งเราเราต้องเล็งเติ้ล
เอ้าก็เราจะเลงแพทแต่นายไม่ให้เราขยับแล้วเราจะขยับ
เอาก็ก็ตัวฆ่าคนเลย
เติ้ลโดนลุมเลย
โจมตี
มานี่โกเลม นู่นไป
โอ้โหโกเลม
โอเคผมก็ไปนั่งสบายๆอยู่ตรงแถวๆนู้นดีกว่า
เติ้ลสบายใช่ไหม
เอ้านายฆ่าได้
เราเราทำให้เติ้ลสบาย
โกเลมเปลี่ยนเป้าหมาย
ราวร็อก ไฟบอล
โอ้กดผิด
โดนหลบไหม โหโดนลุมนะครับแหม ลุมอย่างนี้ผมก็แพ้น่ะลุม
มั่ว ขอดิ
แรนเน็ตเบรเกอร์
หลบอีก
ขอยิงนัดหนึ่ง เออมาหาแพทดิเราอยู่กับแพทอะ
หน้าที่อะไรวะนะ
เอามาดิจะมาไหม แพทเดินไปหาเติ้ลแล้ว
โจมตี
เอ้ยมันจะฟาด
ตาย
ไม่ฟาดแม่งก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็แพ้ แต่แพ้เพราะแม่งโดนลุม
โอ้โหแพทอึดจังเนาะ
แพ้เพราะแม่งโดนลุมนะครับ โอเคนะครับถ้ามีแต่โหมด พี วี พี อย่างนี้ผมอาจจะ ไม่ค่อยอยากแคสเพราะเซ็งๆกับโหมด เพราะท่านผู้ชมก็เริ่มเซ็งกับโหมด พี วี พี แล้วครับคุณนายโอเค
เดี๋ยวเราจะอัดคลิปตอนเติ้ลโดนเตะออกแขน
โอ้ทำอะไรผิดอีกวะ
คิว
นี่นะครับงอนงอนงอน
พูดมาก เติ้ลพูดมาก
แล้วนั่นเล่นทำอะไรกันอยู่ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
คุณนายจะตาย
อุ้ยจะต่อให้แพทรู้สึกไม่ต่อให้แล้วดีกว่าเดี๋ยวตาย
โอ้ยแพทนางหลบ
หลบหลังเสา
หลบหลังหินนะห่างนาย
โอ้โห ไม่ค่อยเกรียนเลยนะ
เฮ้ยแพท นั่น โดนลดเลือดเลย
บ๊ายบายโหทำไมมันลดเยอะจัง
เอือ
เฮ้ย เฮ้ยต้องกดอีมูนตั้งแต่ตอนไหนวะ
หลับเลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน
อีมูน รอบรอบรอบ
ฮะ
ด่านวิ่งด่านใหม่มาด่านนี้
ตัดอะไรอีก
ด่านเล่นลูกบอลมาเร็วเตอร์เราให้รู้
อันนี้ ผมขอบอกตรงนี้เลย จบจริงๆแล้วนะเราไม่เอาแล้วนะ
สวัสดี วันนี้อยากทำอะไรดีล่ะ
มาอีกรอบเราค่อยจบคลิป
จบ
เล่นนอกคลิป โอเค
แล้วพี่ เออมาดิ ห้าทับแปดกด
เอาลุมอีก
ลุมอะไร
มั่นใจว่าลุมอะไร
มั่นใจ อะไร
สู้สู้อย่ายอมแพ้นะ ฉันจะเอาใจช่วย
ดูนะครับ คนอย่างนี้ เจ็บ เจ็บไหมเนี่ย โดนลุม
เติ้ลชนะอยู่แล้วเติ้ลโหด
ตีอะไรอะ
โหด
โอ้ยนอนนิ่งๆก็ได้ครับผม แม่งให้มันมา
เอาตอนนิ่งๆเราก็ไม่ยิง
ไม่ยิงแม่งเลย เราจะล็อกแม่งไม่ให้แม่ง
เราคาเติ้ลตัว ไม่แพ้ระวัง มันทับมั้ง
มันบุย
ออกมากันดีนะ
ว่างั้นแหละ เอามัน
เจ็บจังเลย แพทเ
เฮ้ยโอ้โหไอโกเลมบ้า เฮ้ย
ออกแล้ว จะออกแล้ว
โอ้ยโดนตีล้มได้ไงวะเนี่ย
จะรีบทำให้มันจบ
ตายซะแล้วเรา
ถ้าจะยากครับ
มัน มันเปลืองคลิป ขี้เกียจอัพโหลดนานน่ะนาย
เปลืองเหรอคนดูเขาสนุกเว้ย
สนุกอะเนี่ย
คนดูคนดูชอบเฮฮา
Fireball
เข้าไปเลย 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 เลี้ยงเข้ามา เลี้ยงเข้ามา โอ้โห จะทำให้ออกทำไม
เราจงใจ
เข้าไป เข้าไป
โอ้เติ้ลโคตรติงตองอ่ะ
ยัดให้มันเข้าโกตัวเองนั่นแหละ
จังเลย
ยิงเข้าประตูตัวเอง
นั่นแหละ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปดิ เออ
โอ้เติ้ลเล่นงี้เคยโดนเตะออกกิวรอบสองไหม
อืม ไปตรงนู้นนี่แหละ
ไอ้ทางนู้นเราเราชอบฆ่ามากกว่าชอบไอ้นั่นนะ โอ้โหแพทนี่จงใจ
ยังจะเอาให้ออกอีกเหรอแพทเอ้ย
เออแพทมันจงใจยิงออกเลยด้วยว่ะ
อืออือ
ทำให้เติ้ลล้มเร็ว
Fireball
ออกแล้วเติ้ล
ออกก็มาหาเรานี่ไง
โอ้ยตาย
เออไม่เข้า
กิ้งเข้าไป กิ้งเข้าไป เย้
เรายิงเติ้ลบ้างละกัน
อืม ออกออกออกสิวะ ออก อุ้ย กำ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  ออก
โอ้โหเราสองคนอุตส่าห์ไม่ยิงเติ้ลทำให้พวกเรายิงเองนะ บายบาย
ทำอะไร
ไอ้แม่ เฮ้ย skill ดู skill ยิงเข้าประตูเลย ตู้
ทำอะไร
เฮ้ยเติ้ลทำไรอ่ะ นี่อย่าดิ
กันโกกันโก กันโกไว้
ฮะ การันโกเหรอ
อะไรวะกำลังโกเราเราไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ เราไม่ได้จะ เราไม่ยุ่งกับเบียร์โซเรายังไม่โอ้โหโอ้โห ไม่เอาให้เข้าไปเลยนั่น
โอ้ พวกไก่เตะออกอย่างเดียว
คลิปนี้รู้สึกยาว
มาก
พอเหอะ
เอายาวๆคุณต้องได้สนุกเว้ย
จะไปสนุก ผู้คุมก็คงเลยกอไปนู่นเลยอ่ะ
คนเขาชอบ ยาว
อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอัดแอคซาซินต่อถ้าเกิดมีโอกาสได้อัดนะ แต่นี่มันไม่มีปล่อยโอกาสให้อัดนี่ไงล่ะ เพราะใครเหรอ นี่ไง นี่ไง ไอ้สองตัวนี้ไง
ๆเออเรียบร้อยเติ้ลโดนเรายิง
นี่ไง
จุกเปล่า
นอนดีกว่า
ปึ๊บ ปึ๊บ
เออ
เอาเติ้ลไม่ลุกขึ้นมาเราก็ไม่ยิง
ไม่ต้องยิงไง
เติ้ลอัดคลิป อะไรนะ
ลุกขึ้นมาไงมันก็ เนี่ยเห็นไหมมันนานตรงเนี้ยแหละ มันก็เลยดูไม่สนุก เดี๋ยวถ้าเกิด ถ้าเกิดมีคนดูบอกถ้าก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าสนุกหรือไม่สนุกผมจะได้ตัดสินใจถูก โอเค
ถ้าสนุกอ่ะสนุกคุณเติ้ลเขาจะถอดกางเกงให้ดู
ถุย
เขาบอกผมไว้ตอนเมื่อนานมาแล้ว
โอ้ยแพททำให้มันวิถีมันเปลี่ยน เตะออกอะ
มันไม่สนุกตรงเติ้ลอ่ะ เติ้ลเล่นไม่เร้าใจ เอ้า
เอ้าแล้วจะเล่นให้เร้าใจได้ไงดูดิ ยิงยิกอย่างเงี้ย มันก็ตายไวอะดิ เออ
เอ้าเติ้ลตายเหรอบอกแล้วเราไม่ชอบยิงเราไม่ชอบยิงบอลเราชอบยิงคนเว้ย จะมีคนมาดูของเติ้ลหรือเปล่า
เอาเพื่อนที่โรงเรียนไอ้ฟุกไอ้ฟุกถามผิดคอมเมนต์มาได้ถ้าเกิดมันไม่สนุกก็บอก
แล้ว
เอา แม่ง คอมเมนต์บอกว่าทำไมอ่ะเต้นอัดคลิปไม่สนุกแม่งน้องโรงเรียนแม่งจับพืชจะหมดหมดแล้ว แม่งจะพูดกันหมดแล้วว่าทำไมอัดคลิปไม่สนุกเลยเติ้ลโอ้โห เล่นนานๆอยู่นั่นแหละไม่อัดคลิป Assassin เลย
เติ้ล
ฮะ
เราอยากจะบอกเติ้ลเติ้ลพูดงี้เติ้ลไปเล่นคนเดียวเลยดีกว่าไหม
อะไรนะ
เอาเปล่าเติ้ลเติ้ลไปเล่นคนเดียวเลยดีกว่า
อะไรเนี่ย ถ้าเกิดโตไปเราอาจจะเลิกเล่นเกมออนไลน์ไปเลยนะน่า
เติ้ลตอบ
เล่น
จะอย่างนั้น
เติ้ลเล่นแหละ
ก็เล่นเกมซื้อแผ่นมาเล่นแล้วเกมก็แคสไงเข้าใจยัง
โอ้ยเติ้ลเราเราเรารอเติ้ลโตอยู่อะ
มา โอ้ นี่ยิงไปนู่นเลย
โอ้โหเติ้ลเมื่อไหร่จะฆ่าเราวะเราอยากได้ skill คืนมาเว้ย
เออ
เรายิงเข้าประตูตัวเองให้ก็ได้
เอ้ย ยิงเข้าไป ถูกยิงเข้าไป
จุกจุก
ยิงเข้าไปอ่ะ ฮ่าฮ่า อุ้ยไอแพท
จุ๊บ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 บ๊ายบาย
ตายเกิดใหม่ได้
ผู้รับผู้รักษาประตู
เออเติ้ลเป็นผู้รักษา
ดูเราต้องมาลุยคนเดียวพระเอกมันล่ะ โอ้ นี่ออกไปเลย
เติ้ลเล่นอะไร
มามิเกะกับธนูนายใครไม่จะยิงไกลกว่า
ได้เลยเติ้ล
โอ้นู่นแม่
เราไม่เน้นเว้ยยิงไกลยิงไกล แพทกันโกอย่างเดียวเลยนะที่เราเห็น เราก็รอรอฆ่าเติ้ลอย่างเดียวเลย
ปากเอาไว้
โอ้ยเติ้ล ล็อกไปเถอะแพทเกิดใหม่ได้แพทบอกกำลังรออยู่ อึ๊บ
เอียงไปทางไหน
เปิดบอล
อุ้ยอย่างเงี้ยมันเอาทำให้มันเข้าตัวเราเลย เอือ
อุ้ยตกใจเว้ย มีใครเคยบอกคลิปเติ้ลไม่สนุกไหม ใครบอก